ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິມາໃຫ້ເບິ່ງນົກກາງແກເນາະ ພັນຫຍັງແດ່ ມີພັນຄິງ ນົກພັນໃຫຍ່ເນາະ ໂຕລະໂລ โลปลาย โลหนึ่งโลปลายเนาะ ແລະອີກພັນໜຶ່ງ ພັນຫຍັງວະ ລືມຊື່ ໂຕປ້ອມເນາະ ປ້ອມໃຫຍ່ ອັນນີ້ອາຍຸໄດ້ຫ້າເດືອນແລ້ວ ຫ້າເດືອນถึงสองคู่ละ คู่นี้คนละสายพันธุ์กัน แต่แต่ว่าตัวผู้นี่หาครังให้ให้ให้ตัวแม่ละ อันนี้ตัวตัวผู้นี่ ตัวมนนี่ ตัวนั้นตัวแม่ เบิ่งอาการเป็นเหงาๆว่ะ นี่ผู้นี่คอเขียวๆนี่ นั่นแม่ ตัวป้อมๆ ตัวอยากซ้ำๆกันเลย แล้วก็มาเบิ่งหนู หนูข่อยอยู่พี่ อันนี้หนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ พุ่นตัวผู้นอนขดละง่องอยู่ ตัวแม่สองผู้หนึ่ง นี่มาขึ้นมาขึ้นมา มานี่มานี่มาเร็ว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 มาไว้ไว้ไว้ ตัวนี้จับได้นะ ตัวนี้จับได้ จับได้ตัวนี้ มันอยากให้เอาขึ้น <laughs> มันอยากให้จับมันนี่ใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็นลูกของของตัวนั้นเนาะคอกนั้นสี่ตัว มีแม่สองผู้สอง แต่ว่าเบิ่งท่าทีนี่อาจจะถือพาก็บ่จักซุมนี้ แล้วก็ลูกมันอีกอยู่พี่เนาะ ใช่ได้สามตัวอยู่นี่ เกิดสี่ได้สามแล้ว ตัวหนึ่งมันบ่แข็งแรง อันนั้นหนูพันธุ์อันนั้นเนาะ ซื้อมาตั้งแต่พ่อพันธุ์ซื้อมาตั้งแต่อ่าหนูสายน้ำงื่มเนาะ สายน้ำงื่ม หนูใหญ่อะหนูพุกหนูหนูแผงผสมกัน มาเบิ่งลูกของมันบัดนี้ ลูกของมันน่ะมันอยู่นำตัวแม่ตัวนี้ เกิดเมื่อวันที่นี่นะวันที่แปดเดือนหนึ่งสองพันยี่สิบสองเนาะ เขียนผิด ได้เจ็ดตัว นี่นี่ กินนมแม่เพิ่นอยู่ แม่เพิ่นห่วงเนาะ ช่วงนี้หาก็ได้สองมื้อหนึ่ง สองสามมื้อ เจ็ดมื้อจั่งสิเบิ่งได้ถ้าปลงขน ถ้ากวนตอนนี้ บางทีมันสิกัดลูกมันเนาะ อันนี้ก็แม่นเลี้ยงหอย <laughs> มันอ้างว้าง หอยกินข้าวเชอรี่ ส่วนอยู่พี่มันปลาหางนกยูง ปลาหางนกยูง ເນາະ ໃຜສົนໃຈຫາຫາງນົກຍູງນີ້ກໍຕອນນີ້ຍັງໃຫ້ບໍ່ໄດ້ເທື່อเนาะ ເພາະວ່າຂະຫຍາຍພັນໃໝ່ຕື່ມ ກັບອ່າງນີ້ບໍ່ເຫັນຊ້ຳ ບໍ່ໄດ້ສູລ້າງອ່າງເນາະ ที่ลอยอยู่นี่ โอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ สันจะให้เบิ่งนี่ อันนี้ก็อ่างปลาหางนกยูงคือกัน ตัวนี้แม่นอ่างเอาปูนามาปล่อยเนาะ แล้วสิเลี้ยงกบนำนี่ เป็นพื้นดินเลย โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้เบิ่งตื่ม.